ดับเบิลยู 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 S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลัง นำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกู กูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รัก พบเจอกันเป็นประจำ ในรายการตำนานพุทธคุณ ผมอาจารย์ชาติ ราชครู มีหน้าที่เสาะแสวงหาสุดยอดวัตถุมงคล นำมาเกริ่นกล่าวให้ท่านได้รับรู้รับทราบกัน เผื่อว่าท่านมีโชคชะตาฟ้าลิขิต ถูกโฉลกถูกใจวัตถุมงคลชิ้นใดรูปแบบใด ของครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงพ่อวัดใดก็แล้วแต่ ที่ท่านได้เมตตาสร้างทำเสกด้วยความปราณีต อัศจรรย์ คุณนำไปบูชาด้วยความเคารพเชื่อมั่น ย่อมจะก่อกำเนิดเกิดความเป็นสิริมงคลแก่คุณ ก็จะเป็นบุญกุศลแก่ครูบาอาจารย์รูปนั้นๆ รวมถึงผมซึ่งเป็นผู้แนะนำให้คุณได้ทราบกันครับ ในคลิปนี้ผมจะแนะนำเหรียญ แต่จะต้องเรียนคุณผู้ฟังก่อนว่าเป็นเหรียญซึ่งให้คุณวิเศษในด้านความเจริญก้าวหน้า ทำมาค้าขายหากินดี หากินคล่อง เรียกได้ว่าเป็นเหรียญที่เหมาะกับสายทำมาหากิน ประเภทต้องการสร้างเนื้อสร้างตัว ประเภทต้องการเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน อย่างแท้จริงๆแท้ครับ เหรียญที่ว่านี้เป็นเหรียญหน้าการหน้าเกี้ยว หรือว่าลูกศิษย์จะรู้จักกันดีในชื่อเหรียญหน้าเกี้ยวของหลวงพ่อชำนาญวัดบางกุดีทอง ซึ่งท่านเป็นเอกองค์อาจารย์ของผม ทนายชาติ ราชครู เป็นศิษย์ท่านมานานครับ แล้วก็ได้รู้ได้เห็นในประสบการณ์วัตถุมงคลของท่าน ได้รู้ได้เห็นว่าผู้ที่นำวัตถุมงคลของท่าน ไปใช้ด้วยความเคารพเลื่อมใสบูชาสักการะ ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีความสุขมีความเจริญด้วยกันทั้งสิ้น เรียกว่าดวงตกก็ไม่ต่ำ ดวงตกก็มีแต่ทรง ใครทำอันตรายลูกศิษย์ของหลวงพ่อชำนาญได้ยากเต็มที เหรียญหน้าเกี้ยวนี่ผมบอกว่าเป็นเหรียญที่ดีทางด้านทำมาหากินครับ เป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่ดีด้านทำมาหากินเท่านั้น เหรียญนี้เป็นเหรียญยุคเก่าของหลวงพ่อถ้าจะเทียบถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นเหรียญ รุ่นที่สามของท่าน อ่า มีคุณวิเศษทางด้านเหนียว เพราะเขาเรียกกันในสมัยที่หลวงพ่อท่านแจกว่า เหรียญเหนียว <laughs> เขาเรียกกันว่าเหรียญเหนียว ไม่ใช่เหนียวนี่เหนียวอะไรนะครับ แต่ว่าเหนียวทางด้านอยู่ยงคงกระพัน แล้วต่อมาก็สมัยก่อนหลวงพ่อท่านแจกเหรียญเนี่ยนะครับ ลูกศิษย์ท่านส่วนใหญ่ก็ เป็นทหาร เป็นตำรวจ เป็นพวก นักเรียนอาชีวะ นี่พวก รุ่นเก๋ารุ่นโจ๋อะสมัยนั้นน่ะนะผมยังจำได้ดี บางคนก็เอาไปลอง บางคนก็ไม่ได้ลองแล้วครับ แต่ว่าแขวนอยู่ก็มีประสบการณ์ปรากฏทางด้านเหนียว แต่คุณลองพลิกดูด้านหลังสักนิดหนึ่ง นี่ด้านหลังเป็นยันหน้าเกี้ยว เออ ยันหน้าเกี้ยวเหนียวซับ ยันหน้าเกี้ยวเนี่ยเป็นยันที่ทรงคุณวิเศษ ถ้าดูยันเป็นนะ เหรียญนี้จะคล้ายๆดูพระยันก่อนนะครับ พระยันเนี่ยจะคล้ายๆเหรียญพระยัน นาคราชของวัดตรีจินดา ที่สมุทรสาครเหรียญนาคของวัดตรีจินดาเนี่ยสร้างในปี สองพันห้าร้อย ในคราวฉลองกึ่งพุทธกาล ว่ากันจริงๆแล้วตำรายันหน้าเกี้ยวเนี่ยเป็นตำราเก่านะครับของครูบาอาจารย์ผู้ รู้พระเวทวิทยาอาคมท่านผูกเอาพญานาคสองตนด้วยกันนะ มาทำการเกี่ยวกระวัดรัดกัน เป็นยันจินดามณีหรือยันห้าอ่าแล้วพญานาคสองตนเนี่ย แสดงฤทธิ์เกี่ยวกันแล้วก็หันหน้าเข้าหากันไม่ใช่พ่นพิษใส่กันนะหันหน้าเข้าหากันเป็นประดุจการป้อนอาหารหรือเป็นประดุจอาการของความมีเสน่ห์เมตตา คือครูบาอาจารย์ยุคก่อนยุคเก่าเนี่ยท่านผูกพระยันไว้สวยแล้วพญานาคที่กระหนดรัดกันเป็นยันห้าเนี่ย ถ้าส่องหน่อยนะคุณมีกล้องส่องพระคุณส่องดูสักหน่อยนี่ผมพูดด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังพระยันเหรียญนาคเกี้ยวนะถ้าคุณเอากล้องส่องพระมาส่องคุณก็จะเห็นว่ามีพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าพระองค์ด้วยกันนะเสด็จประทับอยู่ในส่วนต่างๆของพญานาคราชโอ้โห เหรียญนี้ผมถึงบอกไงว่าครบเครื่อง ในสมัยก่อนเรียกว่าเหรียญเหนียวอ้าวไม่เถียงครับเพราะว่าเหนียวจริงๆนะนักเลงเด็กอาชีวะไปเจอกันมาไปลองกันมาเหนียว แต่ถ้าว่าในสมัยก่อนนี่เล่าให้ฟังเลยนะครับสมัยที่หลวงพ่อท่านออกเหรียญรุ่นนี้ใหม่ๆเนี่ย ท่านจะเอาถุงน้ำจิ้มนะให้ลูกศิษย์ว่าเอาถุงน้ำจิ้มมา แล้วก็หยิบเหรียญหน้าเกี้ยวเนี่ย นับให้ได้สิบเหรียญแล้วก็ผูกไว้นะถุงน้ำจิ้มหนึ่งก็ผูกหนังยางไว้สิบเหรียญสิบเหรียญ เวลาท่านไปเจริญพระพุทธมนต์นะรับบิณฑบาตเอ่อขอประทานโทษ รับกิจนิมนต์จากบ้านลูกศิษย์ลูกหาชาววงชาวบ้านเนี่ยท่านจะให้เหรียญเนี่ยเป็นของชำร่วยกับชาวบ้าน ทุกๆบ้านที่รับ ที่ท่านไปรับกิจนิมนต์นะให้ทีสิบเหรียญเนี่ยเออ <laughs> คุณคิดดูแล้วกันว่าในสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อท่านมีเมตตาแจกวัตถุมงคลชนิดที่เรียกได้ว่าต้องขอให้บอกหลวงพ่อพอแล้วบางคนนะมีแล้วครับพอแล้วไม่งั้นท่านแจกไม่ยั้งมือนะ สาเหตุที่หลวงพ่อท่านแจกเหรียญนาคเกี้ยวครั้งละสิบเหรียญนะให้กับลูกศิษย์ลูกหาส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านแหละครับในละแวกวัด คือสมัยนั้นนะวัดบางกุฎีทองก็เงียบนะเป็นวัดที่เป็นวัดเก่าก็จริงแต่ถ้าว่าความเจริญรุ่งเรืองไม่มี ชาวบ้านที่อยู่ละแวกรอบวัดนี่ก็เป็นชาวบ้านเลยละครับ เออ ก็เรียกได้ว่ามีความเป็นอยู่ตามอัตภาพหลวงพ่อท่านก็เมตตามอบเหรียญนี้ให้ไอ้ลูกผู้ชายลูกชายที่อยู่ในบ้านเป็น นักเรียนอาชีวะบ้างหนุ่มโรงงานบ้างเอาไปเลี่ยมใช้เอาไปใช้อ้าวเป็นเหรียญนิรันตรายนี่นะ <laughs> เป็นเหรียญนิรันตรายเป็นเหรียญเหนียวส่วนคุณผู้หญิงอ่าหลวงพ่อท่านแจกมาเอามาคล้องสักหน่อยเอามาแขวนติดตัวสักหน่อยไปค้าไปขายเออ ขายของดีอ้าว จะพูดจา ปราศัยกับใครลูกค้าก็เชื่อทำของไปขายอ้าวขายดีหมดไวทำไปทำมาต้องเพิ่มข้าวเพิ่มของมันกลายเป็นว่าเป็นเหรียญที่เอื้ออำนวยอวยผลทางด้าน เจริญโภคทรัพย์ทำมาหากินผมถึงบอกแต่แรกนะว่าเหรียญเนี่ยดีด้านทำมาหากินทำไมผมรู้อ่ะหลวงพ่อท่านนั่งปลุกเสกเต็มองค์นะคุณดูนะด้านหลังหน้าเกี้ยวหายาก หาได้ที่ไหนแล้วครับเหรียญที่พร้อมมูลทั้งบุญทั้งบูหาไม่มีแล้วนี่ จัดเป็นเหรียญรุ่นสามของหลวงพ่อชำนาญท่านซะอีกด้วยเอ๊ะแล้วทำไมทนายชาติบอกว่าเหรียญนี้ดีเด่นทางด้านทำมาหากินด้วยก็คุณ ทราบกันอยู่ใช่ไหมครับที่ท่านที่มาชมคลิปผมเนี่ยนะก็เป็นสายมูละผมยกย่องท่านเลยว่าบางเรื่องบางราวความรู้ท่านมีอาจจะมีมากกว่าผมก็ได้นะท่านก็ต้องทราบว่าขึ้นชื่อว่าพญานาคเนี่ยจะต้องเกี่ยวเนื่องกับทรัพย์สมบัตินะ พญานาคจึงเรียกขานกันว่าท่านเป็นเจ้าแห่งทรัพย์ สมบัตินาคสมบัตินาคานี่นะ ด้วยเหตุที่พญานาคท่านเป็นเจ้าแห่งทรัพย์นี่แหละครับแล้วมีพญานาคถึงสองตนกำลังสำแดงแผลงฤทธิ์กันอยู่นี่จึงเป็นเหรียญสมบัตินาคเป็นเหรียญเจ้าแห่งทรัพย์พญานาคอย่างแท้จริง แล้วเป็นเหรียญเจ้าแห่งเสน่ห์ด้วยอ้าวอาจารย์ชาติบอกเจ้าแห่งทรัพย์และอาจารย์ชาติบอกเจ้าแห่งเสน่ห์ด้วยคุณก็ดูสิครับด้านหลังเนี่ย เป็นพญานาคสองตน กอดกระหลัดอ่าพาดพันเกี่ยวกันอยู่จึงเรียกว่านาคเกี้ยวอ่ะเกี้ยวพาราสีก็เป็นเจ้าแห่งเสน่ห์อยู่แล้วนอกจากนั้นก็เป็นเหรียญแห่งการคุ้มครองป้องกันภัยด้วยเพราะว่ามี นาคปกพญานาคปก ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้านะพญานาคแผ่พังพานมาก็เป็นการแผ่พังพานไปตามธรรมดา แต่นี่มีพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ถึงห้าพระองค์ด้วยกัน เสด็จประทับในส่วนต่างๆของพญานาค นี่จึงกลายเป็น เหรียญนาคปกซึ่งมีคุณทางด้านการ คุ้มครองป้องกันภัยอย่างสูงสุด เป็นมหาอุดแล้วก็หนุนดวงชะตาด้วย ผมถึงบอกว่าเหรียญเนี่ย ทำมาหากินดี ผมยกเลยเป็นเหรียญทำมาหากินดีนะ พญานาคเจ้าแห่งทรัพย์เจ้าแห่งสมบัติ ผมยกอีกว่าเป็นเหรียญซึ่งเป็นเสน่ห์ดีเพราะว่าเป็นนาคเกี้ยว ผมจึงบอกคุณผู้ฟังแต่แรกว่า เหรียญนี้นะมีครบเครื่องทั้งบุญทั้งบูหลวงพ่อท่านแจกเหมือนผมบอกแล้วครับ โอ้โหสิบเหรียญสิบเหรียญนะคุณดูเถอะ เหรียญนี้ตกไปอยู่ในมือชาวบ้านละแวกวัดบางกุฎีทองมาก แต่ทว่านับถึงปัจจุบันนี้ก็ แทบจะหาไม่ได้แล้ว เพราะว่าใครมีก็ต่างนำมาใช้ พอใช้แล้วมีประสบการณ์ก็ต่างพากันหวงแหน นี่จึงกลายเป็นสมบัติทิพย์ นี่จึงกลายเป็นของมีค่า อ่า ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญท่านสร้าง ท่านเสก ท่านทำเอาไว้อย่างเต็มที่ให้กับศิษยานุศิษย์ของท่าน เรียกว่าบูดี บุญดี มีครบเครื่องเหรียญพญานาค นาคเกี้ยว นาคการ เอาทำไมเป็นนาคการ เดี๋ยวบอกคุณผู้ฟังอีกนิดหนึ่ง ด้านหน้าคุณดูนะครับ เหรียญเนี่ยทรงคล้ายๆห้าเหลี่ยมนะ เออ ด้านบนเนี่ยคุณเห็นหน้าการไหม หน้าการเนี่ยก็เหมือนกับหน้ายักษ์หน้าขบ เห็นไหมฮะ อยู่ตรงหน้าเหนือหลวงพ่อ เป็นสัญลักษณ์แสดงให้รู้ว่าหน้าการนะ เป็นสัญลักษณ์ของกาลเวลา เป็นสัญลักษณ์ว่ากาลเวลาจะกลืนกินทุกสิ่ง อ่า ถ้าจะเปรียบเทียบ ให้ดูเข้มขลังให้ถูกต้องตามหลักโบราณอาจารย์ก็จะต้องบอกว่าหน้าการท่านเปรียบเป็นการดำริ ริเริ่มสร้างสรรค์ของใหม่ เป็นการดำริริเริ่มสร้างสรรค์กิจการใหม่ชีวิตใหม่เนี่ย ท่านแทนเอาไว้ด้วยหน้าการ ด้วยเหตุทั้งหลายทั้งปวงที่อาจารย์ชาติ ราชครู พูดให้ท่านฟังบรรยายให้ท่านรู้นี่แหละครับ ผมจึง ขออนุญาตกล้าหาญที่จะบอกว่า เหรียญหน้าการหน้าเกี้ยวของพระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญเป็น สุดยอดเหรียญในยุคนี้พศนี้ของยอดพระเกจิอาจารย์ร่วมสมัยอีกเหรียญหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งพกพาไปไหนนะคุณจะได้อิทธิคุณทางด้านทรัพย์โภคทรัพย์เพราะนาคเป็นเจ้าแห่งทรัพย์คุณจะได้อิทธิคุณทางด้านเสน่ห์เพราะ เป็นนาคเกี้ยวคุณจะได้อิทธิคุณทางด้านคุ้มครองป้องกันภัยเพราะเป็นนาคปก มหาอุดและหนุนชะตามีอยู่เพียบพร้อมในเหรียญนาคเกี้ยวเหรียญนี้ที่นำมาเสนอคุณผู้ฟังนี่แหละครับ อ้าวถ้าคุณฟังแล้วแม่อาจารย์ชาติพูดดีเหลือเกินเหรียญนี้ฉันก็เห็นว่าสวยนะว่าดีเอออยากจะมีไว้ติดตัวทำอย่างไรคุณกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบ ในตอนท้ายของคลิปจะมี คิว อาร์ Code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อให้คุณสามารถติดต่อสอบถามได้โดยสะดวกครับ คลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง พุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาศสันติ ผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ